สวัสดีครับวันนี้จะมาทำ ข้าวหน้าไข่หมูรวนซีอิ๊วไข่วันนี้ก็พิเศษเลยนะครับ4 ฟองเพื่อเป็นการบำรุงร่างกายขึงขังปึงปัง ข้าวสวยนะครับก็จัดใส่จานเรียบร้อยแล้วจะเป็นข้าวก้นหม้อนะครับเนี่ยครับก็จะมีรอยก้นหม้อกระเทียมจะมี2ส่วนนะครับที่จะเป็นกระเทียมเจียวและนี่จะเป็นกระเทียมสับ หมูสับวันนี้ก็สับละเอียดยิบเลยนะครับเนี่ยยิบเลยเนี่ยมันน้อย ไข่นี่ก็จะตอกใส่กระทะนะครับ กระทะนี่ก็ใส่น้ำมันแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เปิดไฟ ใส่ไปเลย นี่ กระทะก็มีความร้อนอยู่หน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ไปวอร์มกระทะอยู่นะครับก็เลย นี่นะครับไข่เขาก็จะทำปฏิกิริยา แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะครับไข่แฝดหมดนะครับหมดสต็อกแล้วเนี่ยนะครับ เหลือแต่ไข่เดียวไม่มีไข่แฝด เสร็จแล้วก็เปิดไฟเลย ใช้ไฟกลาง ไก่ก็ด้านล่างกรอบเกรียมดีแล้วนะครับก็พอเลยพักสะเด็ดน้ำมัน ไก่ก็จัดใส่จานเลยนะครับแบบนี้ หมูรวนซีอิ๊วต่อเลยนะครับ กระเทียมสับ น้ำมันก็ใช้น้ำมันจากก้นกระทะเมื่อกี้นี่แหละครับไม่ต้องใส่เพิ่ม แล้วก็ผัดกระเทียมให้หอม ตอนนี้กระเทียมของเราก็ เริ่มหอมดีแล้วนะครับหมูสับครับใส่เลย ตอนนี้เราก็จะปรุงรสกันเลยนะครับ นี่ครับซีอิ๊วครับเป็นซีอิ๊วดำเนี่ยดำปีเลย นี่ ซอสหอยนางรม โอเค ซอสปรุงรส น้ำตาล รวนนะครับก็นี่ครับรวนแห้งๆแบบนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับก็จะรวนแค่พอสุกนะครับถ้าสุกแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเขา สุกในกระทะนานๆไปเนี่ยเดี๋ยวหมูสับของเราก็จะแข็งนะครับ รวนแห้งๆแบบนี้เนี่ย ใช้ได้แล้วพอ เสร็จแล้วก็ สับของเราเนี่ยมาโรยหน้าข้าวนะครับหน้าไข่ แบบนี้ครับ โรยทั่วเลย ไข่ก็จะเหยาะด้วยซอสเหยาะฝาเหลืองนะครับ ค่อยๆเหยาะไป กระเทียมเจียว ต้นหอมซอย ข้าวหน้าไข่หมูรวนซีอิ๊วพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ หมูรวนแบบนุ่มๆเลยนะครับ นี่วันนี้ก็บำรุงไข่ครับเต็มที่เลย ข้าวหน้าไข่หมูรวนซีอิ๊วขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับโอ้โห จินนี่ก็เช็ดปากรอเลยนะครับเนี่ย ถามกินน้ำลายไหลนะครับแบบเปรี้ยวปาก โอ้โหโอ้นี่เจาะไข่กันเลยนะครับนี่นะครับไข่ ยังเยิ้มๆอยู่เลยเนี่ยเยิ้มๆนี่แล้วก็มีเพิ่มความเผ็ดด้วยน้ำปลาพริกนะครับ โอ้คำแรกก็ยิ่งใหญ่มาก ทีนี้ครับก็บำรุงไข่นะครับ4 ฟองเลยโอ้โหตั้งใจมากตั้งใจมาก โอ้นี่ครับยังเยิ้มๆอยู่ น้ำปลาพริกน้ำปลาพริกเพิ่มได้นี่ เพิ่มความเผ็ดนะครับ จะ ยังไม่เค็มอะไรพอก็เพิ่มได้ นี่ยังเน้นไข่โอ้โห ไข่แดงนะครับ ไปครับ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 โอ้